สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Pet Lover by Jerhigh กับ ฉันซี ซึ่งวันนี้จันจิพาทุกคนมาเช็คอินที่นี่เลยนะคะ โรงแรม Centra by Centara Maris Resort Jomtien Jomtien ค่ะทุกคน จันจิไม่ได้มาคนเดียว จันจิพาน้องร่าเริงแจ่มใสมาด้วยแจ่มใสมาด้วยนี่ นอกจากจันจิจะมาพักผ่อนที่นี่แล้วนะคะ ที่นี่ก็เป็น Pet Friendly อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าโรงแรมที่นี่จะกิ๊บเก๋ยูเรกามีที่ถ่ายรูปมากมายขนาดไหนรวมถึงกิจกรรมในครั้งนี้จันจิจะทำอะไรบ้าง ตามจันจิไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะจันจิมาพักกับน้องล่าเริงด้วย
ลงทะเบียนให้หน่อยนะคะ
เย้ ได้เลยค่ะ
สำหรับน้องนะคะ เดี๋ยวขอเป็นชื่อน้องสายพันธุ์แล้วก็ลายเซ็นด้านล่างนะคะ
ได้เลยค่ะ
อันนี้เป็นสำหรับน้องนะคะ เป็นสเปรย์อาบน้ำแล้วก็นมอัดเม็ดนะคะ
ได้เลยค่ะ
ของน้องนะคะ
ได้
น้องหมาสามารถเอ่อเดินได้ทุกที่เลยนะคะ แล้วก็ส่วนอาหารเช้าจะมีสำหรับน้องด้วยนะคะ
ว้า
จะมีบริเวณ
ว
outdoor น้องสามารถทานได้เลยนะคะ
โอเค โอเค ไปกันค่ะ Centra by Centara Maris Resort Jomtien ที่นี่คอนเซปต์เป็นยังไงบ้างคะ
คอนเซปต์ของที่นี่นะคะก็จะเป็นในเอ่อตกแต่งเหมือน tropical แล้วก็เป็นสไตล์ modern นะคะ
เราเห็นมุมต่างๆ มันเยอะมาก ตรงไหนบ้างคะที่แบบถ่ายรูปเช็คอินแบบสวย
สวยๆเลยใช่ไหมคะ ก็เริ่มต้นจากล็อบบี้โรงแรม
ๆอืม
ก็จะเป็นตกแต่งสไตล์ tropical อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ส่วนของที่นั่งอะไรเงี้ยก็จะสวย แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของชิงช้า ก็จะมีอ่าสัญลักษณ์ที่เป็น at sign Centramaris ก็คือเป็นมุมยอดฮิตที่เพิ่งเราเพิ่งทำใหม่เหมือนกันแล้วก็
อืม อ่า
แนะนำก็คือเป็นทุกมุมอะค่ะ รอบๆสระว่ายน้ำได้หมดเลย
สวยทุกมุมค่ะ
ถ่ายมุมไหนถ่ายมุมไหนก็คือได้แน่นอน
อุ้ย
<laughs> อันนี้ confirm ค่ะ
ปังมาก confirm ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ที่นี่มีห้องแล้วก็แบบมีกี่รูปแบบคะแต่ละห้องเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมด หก รูปแบบนะคะ
อืม พูดถึงสุนัขตัวที่เป็นเหมือนทดลอง เวลาสุนัขตัวอื่นจะมาต้องได้ทดลองทุกอย่างเป็นผู้ approve ทุกอย่าง นั่นก็คือน้องจูดี้ของคุณโจ๊กนั่นเองอยู่ตรงนั้นพูดถึงเขาเป็นลูกสาวของคุณโจ๊กอายุเท่าไหร่ล่ะคะ
น้องจูดี้ เป็นลูกสาวเป็นลูกสาวค่ะ สี่ปีค่ะ
สี่ขวบแล้วนะคะเป็น
สี่ปีแล้ว
mix ระหว่างพิทบูกับสุนัขพันธุ์บางแก้วนั่นเอง
บางแก้ว
โอ้ยโชว์เลย
<laughs> โชว์ค่ะ
ออกกล้องแล้วรู้เลยรู้เรื่องเลย ค่ะจริงๆอยู่กับคุณโจนะคะ เป็น จี เอ็ม ของที่นี่นะคะ รวมถึงจูดี้ด้วยเป็นต้นเหตุและสาเหตุที่ทำให้เกิด Pet Friendly ที่นี่ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ทำไมเราถึงเล็งเห็นว่าเออจะนำเสนอเรื่องนี้ให้กับโรงแรมที่ไม่เคยพาสัตว์เลี้ยงเข้ามาพักมาก่อนนะคะ
คือความที่เป็นเจ้าของเอ่อเจ้าของหมาสามตัวเนี่ยนะฮะแล้วเราเลี้ยงเขาเนี่ยเราไม่ได้เลี้ยงเขาเหมือนหมา
อืม
เราเลี้ยงเขาเหมือนกับลูก แล้วก็เชื่อว่าคนที่เอ่อเลี้ยงสุนัขหรือเลี้ยงแมวตัวทั่วๆไปเนี่ยเขาก็คงมีความรู้สึกเดียวกันว่าเอ่อมันหาที่ยากอะฮะหาที่ที่แล้วอย่างเราเนี่ยจะไปไหนทีไปต่างจังหวัดทีเนี่ยสามสี่วันเราก็รู้สึกคิดถึงนะฮะถ้าไม่ได้ไม่ได้พาเขาไปด้วยเนี่ยก็เลยเป็น
ค่ะ ใช่ ค่ะ <laughs> คือถ้าเป็นไปได้เราก็อยากจะพาเขาไปทุกที่แต่โรงแรมมันก็มีข้อจำกัด
ครับตอนแรกๆที่เราเริ่มผมก็กลัวนะฮะผมก็กลัวว่าจะมี Impact กับลูกค้าอื่นเนี่ยว่าเขาอาจจะมีน้องเขาเนี่ยมาแล้วก็โซนผู้ปกครองไม่ดูแลอะไรพวกนี้
ค่ะ อื
แต่ปรากฏว่ามันกลับตาลปัตรเลยก็คือทุกคนเนี่ยผู้ปกครองทุกคนเนี่ยดูแลเด็กๆเนี่ยเป็นอย่างดีแล้วเขาก็ไม่ไปยุ่งอะไรกัน
ม ค่ะ ค่ะ คือจริงๆแล้วจากที่จริงๆได้ไปหลายที่นะก็สังเกตเห็นว่าลูกค้าทุกคนมีความรับผิดชอบกับลูกๆของของเราแต่ละตัวที่พามาจริงๆว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะคะที่แบบได้เริ่ม
ครับ
พูดถึงจูดี้ดีกว่า
จูดี้ร่าเริงขี้เอาใจฟังรู้เรื่องหมด
อะไรที่ทำให้เราแบบตกหลุมรักเขาบ้างคะ
ปวดหัว อ๋อเขาไม่ห่างจากเราสองคนเลยฮะ
ค่ะ จะให้คุณโจ๊กฝากอะไรหน่อยสำหรับใครที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงช่วงเนี้ยช่วงโควิดที่ผ่านมารับสัตว์เลี้ยงมาแล้วเลี้ยงไม่ไหวก็ปล่อยเขาทิ้งไว้ในฐานะที่เรารักสัตว์หรือว่าเลี้ยงจูดี้เหมือนลูกเนี่ยเราอยากจะฝากอะไรกับเขาไหมคะ
เห็นเห็นใน Facebook นะฮะที่แชร์กันมาหลายๆหลายๆเพจมา ไม่ดีเลยอะฮะมันเขาเขามีหนึ่งชีวิตนะฮะเราอาจจะมีบริวารของเราเราอาจจะมีพรรคมีพวกของเขาแต่เขาไม่มีใครนะฮะเขามีแต่เราเท่านั้นเองเนี่ยเลี้ยงเขาเนี่ยมันไม่ใช่ยากแต่ก็ไม่ใช่ง่ายมันต้องใช้ความรักอะฮะต้องเอาใจใส่ดูแลมันสังเกตเพราะเขาพูดไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ โอเคถ้าสมมุติเราจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสักตัวก็เลี้ยงเขาแบบใส่ใจเพราะว่าเขาก็มีแค่เราคนเดียวเนอะใช่โอเควันนี้ขอบคุณคุณโจกับพี่ตามากๆเลยเจนจีขออนุญาตเยี่ยมชมโรงแรมเดินชมกันนะคะค่ะจะพักผ่อนตามสบายเลยนะคะ
ใช่ ครับผม ขอบคุณครับ เชิญเลยครับยินดีครับผม ครับผม
และที่อยู่ตรงนี้นะคะก็คือ Mix Bistro นั่นเองนะคะ เป็นห้องอาหาร all day dining ค่ะของที่นี่เลยค่ะ บรรยากาศนะคะก็จะอบอุ่นอบอุ่นแบบนี้นะคะ เราสามารถสั่งอาหารได้ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มครึ่งเลยทีเดียวค่ะ และที่มาอยู่ตรงหน้าจริงๆนี่ก็คือนี่ค่ะสปาเกตตี้ทะเลนะคะ Fish and Chip นะคะ รวมถึงผัดไทยกุ้งด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีทั้งอาหารไทยนะคะ อร่อยมากๆแอบได้ทานแล้วนะคะ รวมถึงอาหารฝรั่งก็มีให้เลือกสรรมากมายเลยทีเดียวค่ะ รวมถึงเครื่องดื่มที่มาเสิร์ฟนะคะ ก็คือ Blue Hawaii แบบนี้สีน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่พาสัตว์เลี้ยงมาก็แนะนำให้นั่งด้านนอกได้เลยนะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็รอพี่จันจีอยู่นะคะ เพราะพี่จันจีบอกว่าจะพามาดูโลมาที่พัทยา Dolphinarium นะคะ อุ้ย มาแล้วพี่จันจีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าว หยอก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 โอเค แล้วก็มาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ Pattaya Dolphinarium นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโชว์ปลาโลมากัน ใช่ทุกคนต้องรู้นะโลมาไม่ใช่ปลานะ
โลมา
ก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อนดีกว่าค่ะ เอาแบบ Deluxe วี ไอ พี seat เท่านั้น หรือเปล่า ทำไมจะอยากได้ วี ไอ พี อ่ะ ไม่ได้หรออ๋อ Deluxe อันนี้นะคะเราซื้อตั๋ว Deluxe Seat นะคะ นี่เลยสองใบค่ะ ที่มาที่นี่ไม่ได้อะไรหรอกนะคะ จะมาทำคอนเทนต์ เพราะว่าเราจะมาถ่ายรูปกับโลมา และซึนจีก็จะลงไปแหวกว่ายน้ำกับโลมากันนะคะ เธอไม่ได้ลงหรอกนะ
โอ้ยอยากลงจัง
ลูกกองพูดตาม วันนี้ต้องพูดลูกกองพูดตามทางเทปแน่เลย เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะอะคนละใบ
ไปเลยขอบคุณค่ะ
ผู้กองรู้ไหมคะว่าที่นี่มีโลมาสายพันธุ์ปากขวดที่แรกเลยนะคะ
โอ
นอกจากนี้นะคะ
้
โชว์ของที่นี่ก็อันดับหนึ่งในเอเชียด้วย
ว้าวอยากดูแล
ตื่นเต้นมากๆเลยจะได้ดูโชว์แล้วนะคะ
้ว
ผู้กองเคยดูโชว์โลมาไหมคะที่ที่แบบในกรุงเทพหรืออะไรก็แล้วแต่
ไม่เคยเลยค่ะอันนี้ครั้งแรกเลยค่ะ
ครั้งแรกเลยที่นี่ที่แรกเลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
พัทยา Dolphinarium นั่นเองค่ะค่ะ ที่นี่ก็แบบกว้างขวางแล้วก็แบบให่ม่ใหม่แบบใหม่แบบสับด้วยนะคะ
ใช
ถ้าใครได้ดูแล้วต้องรีบตามมานะคะ เพราะว่าทำคอนเทนต์แบบเก๋แน่ ๆ เลย ไม่ใช่ ไม่ได้เลยเอาละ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  ตาใหญ่มากเลยอะเอาไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะ สวัสดีค่ะ คืออยู่บนเวที ขอขอสักขอสักหนึ่ง
โลมาเซ
เออ เอ้ยมันเยอะกว่านี้
ยังไงคะยังไงดี
ทำมาสมาร์มาสจ้าสักอย่างหนึ่ง
ปรบมือต้อนรับอย่างชุ่มฉ่ำจากโลมาเย้
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
ชื่อต้นค่ะ
ต้นมีแฟนยังคะ
หลังไม่ได้
ได้ ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
กลับมาแล้วกับงาน Thailand International Dog Show ครั้งที่ ยี่สิบ งานมหกรรมของคนรักสุนัขสุดยิ่งใหญ่ ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน ถึง สาม กรกฎาคมที่ผ่านมา ที่ Impact เมืองทองธานี เรานำภาพบรรยากาศงานมาฝากค่ะ ภายในงานมีบริการเกี่ยวกับสุนัขแบบครบวงจร มีบูธจำหน่ายสินค้าเพื่อสัตว์เลี้ยงให้ได้เลือกช็อปกันอย่างจุใจ และยังมีกิจกรรมต่างๆอีกมากมาย และในงานนี้เจอไฮและจินนี่ก็ไม่พลาดที่จะมาร่วมออกบูธจำหน่ายสินค้า และจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษเฉพาะงานนี้ค่ะ เจอไฮก็ยังได้จัดกิจกรรมอาทิ โชว์ความสวยงามความน่ารักของสุนัขระดับประกวดจากฟาร์มต่างๆที่บูธ การแข่งขันกินเร็วสำหรับสุนัขสายพันธุ์เล็กและใหญ่ ให้ผู้ที่พาสุนัขมาเดินเล่นภายในงาน ได้เข้าร่วมกิจกรรม และร่วมลุ้นการแข่งขันนี้ สำหรับสุนัขที่ชนะ สาม อันดับแรก ก็รับรางวัลและรอยยิ้มกลับบ้านกันไปเลย นี่เป็นเพียงสีสันความสนุกความน่ารักของงานดีๆ เพื่อคนรักสุนัขนะคะ ครั้งหน้าหากมีกิจกรรมดีๆ เพื่อคนรักสัตว์เลี้ยง Pet Lover by Jerhigh ไม่พลาดที่จะนำมาฝากกันแน่นอนค่ะ
ชื่อบัวนะคะเจ้าของ Cave Beach Club นะคะ แล้วก็มากับแฟนทอม
ชิวาวาสุด
ชิวาวาค่ะ อายุ สิบสอง ขวบอืม
อายุ สิบสอง ขวบค่ะ ที่นี่เริ่มเปิดมาตั้งแต่กี่ปีแล้วคะพี่บัว
เริ่มเปิดปีนี้ สอง ปีแล้วค่ะ
สองปีจันจิไม่เคยมามาแล้วแบบว้าวมากการตกแต่งอะไรเอ่ยแบบ
สอง ปีแล้ว
ถ่ายรูปได้ทุกมุมจริงๆค่ะ
ใช่ใช่ใช่
และที่นี่นะคะเป็น Pet Friendly ด้วย
ถูกต้อง
คือจริงๆเอาใจเขาเลยใช่ไหมคะ
จริงๆค่ะเอาใจเขาเลยคือร้านเนี้ยไม่ใช่ร้านแรกก็จริงแต่ว่าทุกๆร้านของพี่
อืม
Pet Friendly น้องหมาเข้าได้น้องแมวเข้าได้หรือสัตว์เลี้ยงอื่นๆใดๆที่ที่สุภาพเรียบร้อยเข้าได้หมดค่ะ
อืม ค่ะเป็นไงบ้างคะผลตอบรับดีไหมคะจากที่เราเป็นแบบ
ค่ะ
Pet Friendly แล้วมีคนพาสัตว์เลี้ยงมาเยอะไหมคะ
ค่ะ คือจริงๆพี่ว่าผลตอบรับดีตั้งแต่เปิดร้านพี่ว่าส่วนหนึ่งก็ได้ได้ลูกค้าในกลุ่มกลุ่มนี้ด้วยเจ้าของทุกท่านที่มาที่ร้านพี่พี่ว่าทุกคนเลี้ยงน้องได้ดีมากไม่ก่อกวนเลย
ค่ะ ใช่ คนที่รู้ว่าจะพาสัตว์เลี้ยงของเราไปเที่ยวที่ไหนคือเราต้องมั่นใจแล้วว่า
อืม จริง
เขามีนิสัยที่ดีพอสมควรที่จะคุมได
ใช่ค่ะ
้ค่ะถ้าพาสัตว์เลี้ยงมาสามารถนั่งได้ทุกโซนเลยไหมคะข้างในข้างนอก
ค่ะ เอ่อนั่งได้ทุกโซนยกเว้นอาจจะเป็นในโซนของห้องแอร์แต่ว่าร้านพี่โซน
อืม
outdoor เยอะกว่าโซนห้องแอร์อยู่แล้วค่ะ
ใช่แล้วโปร่งอยู่แล้วอากาศไม่ร้อนอยู่แล้วค่ะ
โปร่งอยู่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
ก็แนะนำถ้าใครจะพาสัตว์เลี้ยงมาก็แนะนำให้มาช่วงเย็นดีกว่าเพราะว่าอากาศมันจะดีกำลังดีเลยนะคะ
เนาะพาเดินได้
ไหนๆก็พูดถึงน้องแฟนทอมแล้วเขาเป็นลูกเลยเล่าที่มาที่ไปหน่อยว่าทำไมมาอยู่กับพี่บัวได้คะ
ค่ะ เป็นลูกเลย โอเคก็คือจริงๆแฟนทอมพี่ไม่ได้ซื้อมาเอ่อมีมีพี่ที่รักที่สนิทรู้จักกันให้มาจริงๆให้มาทดลองดูก่อนแล้วพี่ก็ไม่คืน
อื ม แล้วเราเป็นเหมือน pet lover อยู่แล้วหรือเปล่าคะ
เป็นอยู่แล้วค่ะก่อนหน้าแฟนทอมจะมาพี่มีตัวแรกมาก่อนตัวหนึ่งเขาก็มาเป็นลูกคนที่สอง
อ่า อ่าคือเราได้เขามาในตอนที่โตแล้วนิสัยเขาเป็นยังไงบ้าง
อืม ในแง่ของคนเลี้ยงพี่ว่ามันง่ายเพราะทำให้เรารู้จักนิสัยสุนัขเบื้องต้นมาก่อน
อืม
ว่าโอเคเห่ามากไหมเชื่อฟังไหมพอประมาณคุยรู้เรื่องหรือเปล่าก็เลยตอนนี้เลยติดใจมากว่าถ้าถ้าจะมีตัวต่อไปอยากได้แบบที่มีแบบโตมาแล้วนิดนึงอะค่ะ
อ๋อสุนัขโตก็จะนิ่งแล้วไม่ต้องฝึกมาก
อืมใช่ค่ะค่ะ
แล้วเขามาอยู่ที่เนี่ยเขารับแขกไหมครับเลือกรับ
ค่ะ เลือกปฏิบัติ
ยังไงคนที่เขาจะปฏิบัติดีด้วยต้องเป็นยังไงคะ
เอ่อต้องแบบว่าดูดูเรียบร้อยอะไรอย่างงี้เป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อย <laughs> ถ้ามาแบบกระตกกระตากใส่ก็จะเห่า
ไม่ได้เพราะว่ากฎของเขาคือเขาไม่ได้ชอบทุกคน
ถูกต้องค่ะชิวาว่าเขาเลือก
สิ่งที่เขาไม่ชอบคืออะไรคะ
เอ่อน้องที่อายุน้อยทั้งสุนัขทั้งคนเขาจะมองว่าเอ่อเล็กกว่าเขาเขาจะรำคาญนิดหน่อย
อืม อืม รำคาญ
อืม
คือพี่บัวเลี้ยงแฟนทอมเป็นตัวที่สองแล้วได้อะไรจากการเลี้ยงสัตว์บ้างคะ
อืม เออพี่ว่าเลี้ยงสัตว์ทำให้เราไม่เหงาใครจะรักเรายังไงมากน้อยแค่ไหนแต่เรามั่นใจได้เลยว่าเขารักเราแบบ pure heart เลยจริงๆ
ใช่
ค่ะ
และนิสัยและวีรกรรมที่ทำให้เราแบบโอ๊ยรักเขาเขาน่ารักอะไรมีอะไรบ้างคะ
อืม ทุกอย่าง
ทุกอย่างโอ้โห ดูหน้าทุกอย่าง
ทุกอย่างตอนตอนตอนกวนก็รักเออใช่
เออคนก็รักแบบไม่เป็นไร
มันเป็นเสน่ห์
ค่ะแล้ววิธีการเลี้ยงดูของพี่บัวเป็นไงบ้างแต่ตะกี้ได้คุยหลังไมค์ก็คือพี่บัวก็คือจะไม่ใส่สายจูงคือจะปล่อยให้เขาธรรมชาติเลย
ค่ะ อืม อ๋อ อยากให้เขาอยู่อย่างแบบ
อืม
สบายตัวอิสระไม่ต้องจูงถ้าเป็นไปได้เวลาไปไหนหรือว่าเสื้อผ้าอะไรก็ไม่เคยให้เขาใส่ให้แบบโอเคอยู่สบายตัวลุยๆริมทะเล
ค่ะ ค่ะ อืม เขาขนเขาก็น่ารักอยู่แล้วอืม
อืมสิบสองขวบแล้วแต่ก็ยังยังสดใสร่าเริงเหมือนหมาเด็กอยู่เลยอ่ะ
นี่ดูหน้าเขา
ใช่
ใช่อย่างที่ถ้าถ้าเห็นตอนที่เขามาแรกๆคือเขาไม่ทำหน้าอย่างเงี้ยเขาทำหน้า
ใช่ <laughs> หญิงเชิด อืม เออจะจะบอกไปโพล่าละ
นี่คือน้ำที่มาเสิร์ฟตรงหน้า
ค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นม็อกเทลเป็น Watermelon Dream นะคะ ก็จะ base จากน้ำแตงโม แล้วก็จะมีส่วนผสมผลไม้อื่นๆ ให้สดชื่น
มัน dream จริงๆแกมันกินเข้าไปแล้วแบบ มีกลิ่น watermelon แล้วก็มีความเปรี้ยวซ่าแก้วหนึ่งนี่คืออะไรบ้าง
เป็น Hidden Cave ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ base ลิ้นจี่เออ
เอ้ยตรงนั้นล่ะคะของพี่
ได้ ตัวนี้เป็น Boho Cave ค่ะอืมอืม
ค่ะโบโฮเคฟนะคะอาหารที่ร้านนี้จะเป็นอาหารประเภทไหนบ้างคะ
อาหารที่นี่จะเป็น base เลยจะเป็นอาหารไทยภาคตะวันออก
อืม
แต่ว่าหลังๆเราก็ด้วยความเปิดที่เปิดมานานเราก็ค่อยๆ
ค่ะ อือฮึ
insert หลากหลายเมนูมากขึ้น ปัจจุบันก็เอ็นเอียงไปทางนานาชาติด้วย
อยากจะให้พี่บัวฝากร้านหน่อย
จะฝากร้าน Cave Beach Club นะคะ แล้วก็ร้านในเครือ The Glass House นะคะ ก็จะอยู่ติดกันหนึ่งร้าน แล้วก็อีกสาขาอยู่ที่นาเกลือ
ค่ะ
ทั้ง สาม ร้าน Pet Friendly ทั้งหมดเลย
อื
ถ้าใครอยากพาน้องมาเดินเล่นริมทะเลก็เรียนเชิญนะคะ
ม ค่ะก่อนที่จะจากลากันไปจริงๆมี
ค่ะ
อาหารสุนัขนะคะเจอไฮโมมาฝากแฟนทอมด้วยนี่เลยนะคะเป็น
นี่รู้
chicken flavor ค่ะเอ๊ะเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยนะคะอันนี้นะคะอร่อยจากเนื้อเน้นๆนะคะ grain free ด้วยนะคะสำหรับสุนัขคนไหนที่แพ้พวก grain ต่างๆเหมาะมากๆเลยแล้วอายุเยอะๆแนะนำให้ทานอันนี้เลยค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะ
รับไปเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยรู้หน้าที่ เป็นยังไงบ้างวันนี้ได้มาเที่ยวกับเจนจิแล้วก็ Pet Lover by Jerhigh
โอ้รู้สึกสนุกมากแล้วก็อิ่มอาหารด้วยแล้วก็อิ่มใจด้วยเพราะเราก็ได้นำอาหารไปมอบให้กับน้องๆด้วยนะคะแล้วก็อาหารแต่ละที่ที่มาที่พัทยาเนี่ยอร่อยทุกร้านเลยค่ะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมากันเยอะๆเพราะว่าแต่ละที่เนี่ยสามารถพาน้องหมามาได้ด้วยค่ะ
ค่ะ อืม อืม ที่ที่ Pet Lover by Jerhigh พามาแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็น
ใช่
Pet Friendly ใครอยากเดินทางมาเที่ยวแบบจันจิกับผู้กองลูกตาเนี่ยก็มากันได้นะคะ โอเค อาหารตั้งอยู่ข้างหน้าขนาดนี้ บอกว่าอิ่มยังอิ่มอยู่หรือเปล่า
ไม่อิ่มแล้วอันนี้คือน่าทานมาก
ไม่อิ่มแล้ว น่าทานมากปลาเผาเอ่ยมีสเต็กเนื้อเอ่ยมีอะไรนี่อะไรนะ
อืม
pork chop เหรอ
ชอบ
pork chop แล้วมีเนยหอมมากอยากกินมากๆนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็อิ่มกับอาหารแล้วก็ค็อกเทลแสนอร่อย
ใช่อืม
เชส ต้องขอบคุณที่นี่ด้วยนะคะ ใครอยากมาเที่ยวเล่นมาดื่ม มากินอาหารอร่อยค็อกเทลอร่อยนะคะ ก็มาได้ที่ Cave Beach Club ต้องขอบคุณที่พักสวยๆนะคะ Centra by Centara Maris Resort Jomtien นะคะเจนจิ แล้วก็ผู้กองลูกตาลขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
Pet Lover Go Inter
สวัสดีค่ะ อาทิตย์นี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องโบกมือลากรุงโซลกลับกรุงเทพกันแล้วค่ะทุกคน เจ้าสองตัวจิ๋วจะรู้เรื่องไหมเนี่ย เพราะกำลังตั้งใจกินเจอไฮแสนอร่อยอย่างสบายใจเลยล่ะค่ะ แต่ก่อนที่จะบินกลับไทยก็ขอทิ้งทวนอาหารเกาหลีกันก่อนนะคะ เดินเข้ามาในร้านก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่านี่ใช่ร้านอาหารจริงๆหรือเปล่า เพราะของสะสมเขาเยอะมากเลยล่ะค่ะ ถึงเวลาที่คุณแม่ทานอาหารเด็กๆก็อยู่ในกระเป๋าไปก่อนนะคะ ซุปไก่ที่นี่รสชาติดีมากเลยล่ะค่ะทานคู่กับเส้นและเครื่องเคียงที่ทางร้านเตรียมไว้ให้อร่อยสุดๆไปเลย
มาค่ะ มีไก่ค่ะอุ้ยอันนี้ก็น่ากิน
คุณพี่เจ้าของร้านก็เอ็นดูน้องคลาวดี้มากๆเลยนะคะเนี่ย อิ่มท้องแล้วก็ขอเดินเล่นสวยๆกันต่ออีกสักหน่อย แล้วก็ได้เวลาเก็บกระเป๋าเตรียมตัวไปสนามบินกันแล้วค่ะ
นี่ค่ะรถตู้มารับจากสนามบินเนาะซึ่งขามาเราก็ใช้คันนี้คุณลุงใจดีมากก็เลยเรียกใช้ขากลับด้วย
ถึงแล้วค่ะสนามบินอินชอน คุณลุงก็ช่วยยกกระเป๋าให้เราอีกเหมือนเคย บริการดีมากๆเลยค่ะ คุณลุงน่ารักสุดๆ ก่อนที่เราจะเช็คอินก็ต้องพาน้องหมาไปทำเอกสารให้เรียบร้อยก่อนค่ะ
น้องอยู่ในกระเป๋าเรียบร้อยนะคะทั้งคูเปอร์แล้วก็คลาวดี้
แอดมินแนะนำว่าให้เตรียมเอกสารต้นฉบับทุกอย่างของน้องหมานะคะ เพราะตอนแรกคุณเจ้าหน้าที่ก็ขอเอกสารยืนยันตัวตนของน้องหมาเป็นฉบับจริงค่ะ แต่ทางเรามีแค่ตัวสำเนา เลยแจ้งวันมาและวันกลับพร้อมหลักฐานที่ชัดเจน คุณเจ้าหน้าที่ก็ใจดี บอกว่าอยู่ที่เกาหลีไม่ถึงเจ็ดวัน อนุญาตให้ใช้เอกสารเป็นตัวสำเนาได้ค่ะ หลังจากเอกสารเรียบร้อยทั้งคนทั้งน้องหมาก็เข้ามารอขึ้นเครื่องกลับไทยที่เกตกันค่ะ อ่ะ มีหมาฟินละหนึ่ง
โอ้ โอ้ สวัสดีค่ะ
อ้าว แป๊บเดียวก็ถึงไทยแบบงงๆกันเลยค่ะทุกคน มีรถตู้มารับเพื่อไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาล แล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับที่พักที่จองไว้ที่กรุงเทพกันค่ะ ถ้าใครชอบช่วง Pet Lover Go Inter ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปในออนไลน์ให้ด้วยนะคะ ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าได้พาน้องหมาบินไปฟินที่ต่างประเทศอีกก็จะทำคลิปน่ารักน่ารักออกมาให้ได้ชมกันค่ะ ส่วนทริปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เก๋และพี่ๆทุกคนรวมถึงเจ้าตัวจิ๋วของเราน้องคูเปอร์กับคลาวดี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย